J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตองนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูตองก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนกิจกรรมนะคะบูรณาการหน่วยที่ สิบสี่ นะคะ นานาประเทศ วันนี้เราจะมาเรียนสาธารณรัฐแอฟริกาใต้นะคะ เด็กๆเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ว่าประเทศแอฟริกาใต้นั้นมีอะไรบ้าง ที่ท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศ แอฟริกาใต้นะคะครูตองก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟังนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องที่สิบสี่ นิทรรศการเพื่อนรอบโลก อนุบาลสาม เล่มหนึ่ง วันนี้เด็กๆดีใจกันใหญ่ ที่คุณครูจะพาไปดูนิทรรศการเพื่อนรอบโลก ที่พี่ชั้นประถมจัดแสดงไว้ในห้องเรียนของพี่ๆสี่ห้อง ทุกคนรีบเข้าแถวและเดินตามคุณครูไปอย่างเป็นระเบียบ คุณครูให้เด็กๆแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเดินไปดูตามห้องต่างๆ ดูธงชาติญี่ปุ่นสิ เห็นไหม ที่มีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลางธงสีขาวนั่นไง หนูมาลีชี้ให้เพื่อนๆดู อุ๊ย พี่ใส่ชุดญี่ปุ่นสวยจัง น้องฟ้าบอก แล้วเด็กๆก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆ พี่คนสวยยิ้มและบอกน้องๆว่า เขาเรียกชุดกิโมโนค่ะ เป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่น น้องฟ้ายิ้มอย่างเขินๆ แล้วพี่ก็แจกข้าวห่อสาหร่ายให้น้องทุกคน อร่อยจังเลย ขออีกได้ไหมครับ น้องเต้บอก พี่ๆใจดีให้น้องอีกคนละหนึ่งชิ้น แล้วเด็กๆก็ขอบคุณพี่ๆ และชวนกันเดินดูห้องต่อไป ห้องนี้มีสัตว์เยอะแยะเลย มีทะเลทรายด้วย น้องก้องบอกเพื่อนด้วยความตื่นเต้น มีพี่คนหนึ่งใส่ชุดซาฟารี ขับรถจี๊ปทำจากลังกระดาษ ตรงมาที่น้องก้องและเพื่อนๆ แล้วชวนว่า เชิญขึ้นรถ ท่องเที่ยวชมสัตว์ป่าซาฟารีในแอฟริกาใต้ครับ แล้วพี่ก็เปิดประตูรถจี๊ปให้น้องก้อง น้องเต้ หนูมาลี และน้องฟ้าขึ้นรถ พี่ยังแจกกล้องส่องสัตว์ทำจากแกนกระดาษทิชชู่ให้ และทำหน้าที่มัคคุเทศก์ให้น้องๆ ทางซ้ายมีอูฐอยู่ในทะเลทรายนะครับ เห็นไหมครับ พี่บอก น้องๆก็ส่องกล้องไปดูอูฐและส่องดูกวาง ม้าลาย ช้าง เดินอยู่ในทุ่งหญ้า และดูแรดกินน้ำจากบ่อน้ำอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน จนรถจอด น้องๆก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วชวนกันไปห้องต่อไป ห้องนี้พี่ๆแต่งตัวเป็นฝรั่งผมทอง พูดภาษาอังกฤษ น้องก้องก็พูดบ้างว่า A B C D แล้วทุกคนก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พี่คนหนึ่งถือธงชาติอังกฤษ และพาน้องๆไปดูรูปของหอนาฬิกาบิ๊กเบน ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ตีบอกเวลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูรูปพระราชวังต่างๆ แล้วน้องฟ้าก็ชี้ให้เพื่อนดูธงในมือของพี่อีกคน และพูดว่า คล้ายธงอังกฤษเลยนะ แต่มีดาวด้วย พี่คนที่ถือธงบอกว่า ธงของประเทศออสเตรเลียค่ะ แล้วชวนน้องๆไปดูละครหุ่น สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อจิงโจ้ ฉันชื่อโคอาล่า พวกเราเป็นสัตว์ประจำชาติออสเตรเลียจ้า แล้วพี่ๆ ก็ชูหุ่นมือรูปจิงโจ้ โคอาล่า ออกมาพร้อมกับเปิดเพลง หุ่นแต่ละตัวทำท่าเต้นตลกดี น้องๆชอบใจ หัวเราะกันคิกคัก น้องก้องและเพื่อนๆ เดินเข้ามาในห้องสุดท้าย มีธงชาติอเมริกาติดอยู่หน้าห้อง พี่ๆ ก็ใส่เสื้อลายธงชาติอเมริกา ออกมาต้อนรับและแนะนำน้องๆ เข้าไปดูนิทรรศการในห้อง นกอะไรไม่รู้นะ น้องเต้บอกพร้อมกับชี้ไปที่รูปนกตัวใหญ่ นกอินทรีหัวขาวครับ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของสหรัฐอเมริกา พี่บอก แล้วก็ชี้ให้ดูรูปปั้นเทพีเสรีภาพ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เด็กๆ ดูจนครบทุกห้องแล้ว คุณครูก็พาเดินกลับไปที่ห้องเรียน เด็กๆต่างคุยกันถึงประเทศต่างๆในงานนิทรรศการด้วยความสนใจ และอยากรู้ว่าประเทศเหล่านี้อยู่ตรงไหนของโลก คุณครูจึงสัญญาว่าพรุ่งนี้จะเอาลูกโลกมาให้ดู และเล่นปักธงชาติต่างๆบนลูกโลกด้วย เด็กๆดีใจส่งเสียงเฮกันลั่นห้อง
แอฟริกาใต้ หรือชื่อทางการคือ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ เป็นประเทศอิสระที่อยู่ตอนปลายทางใต้สุดของทวีปแอฟริกา มีพรมแดนติดกับประเทศนามิเบีย บอตสวานา ซิมบับเว โมซัมบิก และเอสวาตินี นอกจากนี้ยังมีเลโซโท ซึ่งเป็นประเทศที่ถูกล้อมรอบทุกด้าน รวมทั้งยังเป็นประเทศส่งออกเพชรและทองคำ สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ยังติดมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแอตแลนติก ธงชาติแอฟริกาใต้แบบที่ใช้ในปัจจุบันได้รับการคัดเลือกจากธงชาติที่ส่งเข้าประกวดมากกว่า เจ็ดพัน แบบ และได้เริ่มใช้ครั้งแรก ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากได้มีการจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไป และมีการยุติการถือผิวในประเทศแอฟริกาใต้ในปีนั้น โดยออกแบบขึ้นเพื่อสื่อความหมายถึงชาวแอฟริกาใต้ทุกเชื้อชาติ โดยไม่มีการแบ่งแยกลักษณะ ของธงนี้เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนบนปลายด้านปลายธงนั้นเป็นแถบแนวนอน พื้นสีแดงและสีน้ำเงิน แต่ละแถบกว้างหนึ่งในสามของความกว้างของธง ทั้งสองสีจึงถูกแบ่งตามแนวนอนด้วยแนวแถบสีรูปตัว วาย อักษรโรมัน ซึ่งเป็นแถบสีเขียวมีขอบสีขาว แถบดังกล่าวล้อมรูปสามเหลี่ยมสีดำมีขอบสีทอง ซึ่งอยู่ทางด้านคันธง ผู้ออกแบบธงชาติแอฟริกาใต้แบบปัจจุบันได้กล่าวว่า สีแดงในธงชาติหมายถึงเลือดของประชาชน ที่หลั่งไหลออกมาตลอดการต่อสู้และความขัดแย้งในแอฟริกาใต้ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง คำอธิบายสีธงชาติแอฟริกาใต้อย่างไม่เป็นทางการแห่งหนึ่ง ได้ระบุไว้ว่า แนวแถบคล้ายตัว วาย นั้นหมายถึงการรวมชาติให้เป็นเอกภาพ สีน้ำเงินนั้นหมายถึงผืนผ้าและมหาสมุทรที่โอบล้อมประเทศนี้ไว้ สีเขียวหมายถึง การกสิกรรมและทรัพยากรธรรมชาติเป็นองค์ประกอบสำคัญของแอฟริกาใต้ ซึ่งจะขาดไปมิได้ สีเหลืองหมายถึงทรัพยากรแร่ธาตุภายในประเทศและประชา และประชาชนเชื้อชาติต่างๆในแอฟริกาใต้ ต่อไปนะคะจะเป็นดอกไม้ประจำชาติสาธารณรัฐแอฟริกาใต้นะคะ ก็คือดอกคิงโพเทีย เป็นดอกไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากแอฟริกา ต้นของมันเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ สอง เมตร ใบมีสีเขียวเข้มมันวาว ดอกมีขนาดใหญ่ราว สิบสองถึงสามสิบ เซนติเมตร มีสีขาวครีม สีแดงเข้ม สีชมพู ดอกของมันจะดึงดูดเหล่าผึ้งและด้วงชนิดต่างๆ มาผสมเกสร
ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเป็นสถานที่นะคะ แล้วก็ เมืองแล้วก็ที่ จุดชมวิวต่างๆนะคะ เด็กๆ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในแถบแอฟริกาใต้นะคะ มาดูตัวแรกเลยนะคะก็คือเสือชีตา ยีราฟ ม้าลาย จระเข้นาย เสือดาว ควาย ช้าง สิงโต อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดประจำชาตินะคะของอ่าประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ก็จะเป็นสีสันนะคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ชุดแต่ละชุดนะคะก็จะมีที่อ่าครอบหัวใช่ไหมคะที่เครื่องประดับที่หัว เครื่องประดับที่ข้อมือ เครื่องประดับที่ข้อขาต่างๆนะคะ แต่ละชุดนะคะก็จะมีสีสันนะคะ มีลวดลายนะคะ เด็กๆเป็นชุดที่ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ต่อไป เรามาดูชนเผ่าต่างๆของแอฟริกาใต้นะคะ มีหลากหลายชนเผ่ามากๆเลยนะคะ แต่ละชนเผ่าก็จะมีจุดเด่นของตนเองนะคะ ทั้งเสื้อผ้า ทั้ง วัฒนธรรมนะคะ เด็กๆ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตุ๊กตาอินเดบิเลนะคะ เด็กๆเป็นตุ๊กตาสำหรับผู้หญิงทำมาจากเชือกถักหรือประดับด้วยลูกปัดนะคะ กับโครงไม้เป็นรูปร่างของสาวน้อยผิวดำ เชือกที่ใช้ถักล้วนมีสีสันสวยงาม ลูกปัดที่ใช้ประดับก็แพรวพราวไปด้วยสีสัน เป็นงานศิลปะหัตถกรรมท้องถิ่นของแอฟริกัน ที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะสีสันอันจัดจ้าน รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายบริสุทธิ์ ในความคิดส่วนใหญ่แล้วตุ๊กตาอินเดบีเลจะมีศีรษะที่กลม ดวงตากลมๆ แต่ไม่มีปากกับจมูก บริเวณกึ่งใบหน้าจะคั่นแบ่งไว้ด้วยเส้นเชือกหรือแถบลูกปัด เพราะเป็นตุ๊กตาผู้หญิง บนศีรษะจึงเต็มไปด้วยทรงผมแบบต่างๆ เช่น ทรงผมหยิกแบบสาวแอฟริกัน ทรงผมเปียเส้นเล็กๆ เป็นต้นนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆตุ๊กตาอินเดบิเลนะคะ มีการตกแต่งรายละเอียดอีกหลากหลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น ประดับวงด้วยแหวนคล้องเป็นชั้นๆ รอบคอ สวมใส่กำไลมือและกำไลข้อเท้า หากเป็นตุ๊กตาเด็กๆเผ่าอินเดบีเลนะคะ จะมีขนาดตัวเล็กๆ ไม่มีเส้นผมประดับบนศีรษะนะคะ แต่หากเป็นสาวน้อยชาวอินเดลีเบ จะมีเครื่องประดับ และเสื้อผ้าอย่างงดงามตามร่างกายเป็นต้นนะคะ เด็กๆอ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีการทำกิจกรรมด้วยนะคะ เด็กๆ เป็นกิจกรรมตกแต่งตุ๊กตาอินเดบีเลนะคะ เด็กๆอ่าตกแต่งด้วยเมล็ดพืชนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือบูรณาการ หรือหนังสือร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่สองของเรานะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า ห้าสิบสี่ นะคะ หน้าที่ ห้าสิบสี่ นะคะ เด็กๆอ่าเขาบอกว่าเด็กๆดูภาพหนูมาลีที่ชวนเด็กๆมาเที่ยวป่าซาฟารีในสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพ B ที่ต่างจากภาพ A จำนวน ห้า จุด อ่านี่คือภาพ A นี่คือภาพ B นะคะ เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ แล้วให้เด็กๆวงกลมในภาพ B นะคะ อ่ะม้าลายใช่ไหมคะเด็กๆม้าลายหายไปอ่ะให้เด็กๆวงกลมม้าลายตรงนี้ ต่อไปอ่ะเด็กๆช่วยครูตองหาด้วยนะคะ ต่อไปเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้หนึ่งสอง ต้นที่สามหายไปนะคะให้เด็กๆวงกลมต้นที่สามนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆอ่าได้สองจุดแล้ว ต่อไปก็เป็นหางสิงโต ใช่ไหมคะอ่ะสิงโตนี้มีหางสิงโตนี้ไม่มีหาง ให้เด็กๆวงกลมหางสิงโตลงไปนะคะเด็กๆอ่ามีเด็กๆคนไหนเจออีกไหมคะ อ่าก็จะเป็นงวงช้างใช่ไหมคะงวงช้างอ่ะช้างข้างบนมีงวงด้านล่างไม่มีงวงเราก็จะวงกลมนะคะ จุดสุดท้ายของเรามีเด็กๆคนไหนสังเกตเห็นไหมเอ่ย อ่าก็จะเป็นล้อรถใช่ไหมคะอ่าด้านบนมีล้อด้านล่างไม่มีล้อเราก็วงกลมไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดห้าจุดตรงและก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบใบเสริมทักษะอนุบาลสามขึ้นมานะคะเปิดมาที่หน้าหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งหนึ่งห้านะคะหนึ่งร้อยสิบห้านะคะเด็กๆหน้านี้เลยให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อนามสกุลลงไปก่อนเลยนะคะ ชื่อนามสกุลเด็กหญิงเด็กชาย อนุบาลสามทับอะไรให้เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะอ่า เขาบอกว่าเด็กๆหาผลลัพธ์จากการบวกโดยโยงเส้นจากถุงข้าวไปหาคำตอบที่ถูกที่สุดโดยโยงเส้นไปหาถุงข้าวอ่าไปหาคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะโยงเส้นจากถุงข้าวไปหาคำตอบนะลูกนะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าอ่าเราก็จะเอาห้าไว้ในใจใช่ไหมคะห้าไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วห้าแล้วหกอ่ะหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกอ่ะตรงนี้ก็คือหกนะคะเด็กๆสามารถใช้ดินสอในการร่าง ลงมาตรงนี้ได้นะคะ เราเขียน เด็กๆสามารถเขียนแบบเบาๆได้นะลูกนะเราจะได้เราจะได้รู้นะคะว่าเราบวกได้เท่าไหร่แล้วต่อไปมาดูหลักสิบหลักสิบคืออยู่ข้างหน้านะคะ หลักสิบก็คือสามบวกสอง สามบวกสองอ่ะเอาสามไว้ในใจนะคะสามไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วสามแล้วสี่ห้า สามบวกสองเท่ากับ ห้านะคะอ่ะ สามสิบเอ็ดบวกยี่สิบห้าเท่ากับห้าสิบหกนะคะเด็กๆให้เด็กๆดูห้าสิบหกมีห้ากับหกก็คือข้อนี้ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นมาเลยนะคะ มาหาห้าสิบหกนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะเด็กๆสี่สิบสองบวกยี่สิบหก สี่สิบสองบวกยี่สิบหกอ่ะเรามาบวกหลักหน่วยก่อนนะคะก็คือสองบวกหก สองบวกหก หกมีจำนวนมากกว่าสองเอาหกไว้ในใจ หกไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้ว หกแล้วเจ็ดแปด สองบวกหกเท่ากับแปด ต่อไปหลักสิบ สี่บวกสอง สี่บวกสองเอาสี่ไว้ในใจเพราะสี่มีจำนวนมากกว่านะคะสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วสี่แล้วห้าหก สี่บวกสองเท่ากับหก สี่สิบสองบวกยี่สิบหกเท่ากับหกสิบแปด อ่ะหกสิบแปดนะคะเด็กๆให้เด็กๆหานะคะหกสิบแปดมีหกกับแปดอยู่ตรงนี้ให้เด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆสามสิบห้าบวกสิบสี่ สามสิบห้าบวกสิบสี่อ่ะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะก็คือห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เอาห้าไว้ในใจห้ามีจำนวนมากกว่า ห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า ห้าบวกสี่เท่ากับ เก้า ต่อไปเป็นหลักสิบ สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง สามไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วสามแล้วสี่ สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ อันนี้ครูตองเขียนล่างๆไว้นะคะ สามสิบห้าบวกสิบสี่เท่ากับสี่สิบเก้า สามสิบห้าบวกสิบสี่เท่ากับสี่สิบเก้าอ่ะสี่สิบเก้าอยู่ไหนเอ่ย อยู่ด้านบนนะคะเด็กๆให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะเด็กๆห้าสิบสองบวกสิบสอง ห้าสิบสองบวกสิบสองอ่ะหลักหน่วยของเราก็คือสองบวกสองนะคะเอาสองไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วสองแล้วสาม สี่มีทั้งหมด อ่ะสองบวกสองเท่ากับสี่นั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปบวกหลักสิบ หลักสิบก็คือห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเอาห้าไว้ในใจนะคะชูมาหนึ่งนิ้วห้าแล้วหก ห้าบวกหนึ่งเท่ากับ หก ห้าสิบสองบวกสิบสองเท่ากับหกสิบสี่ หกสิบสี่นะคะให้เด็กๆอยู่เส้นเลย ใบงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ
อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบใบกิจกรรมขึ้นมานะคะใบนี้เลยนะคะเด็กๆหน้าที่สี่สิบสี่นะคะเด็กๆเขาบอกว่าเด็กๆช่วยคุณครูใจดีประดิษฐ์ตุ๊กตาอินเดบีเลซึ่งเป็นตุ๊กตาพื้นเมืองของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้โดยใช้เมล็ดพืชชนิดต่างๆมาประดิษฐ์เรียงกันให้สวยงาม อ่าเด็กๆคะคุณครูตองนะคะก็มี ตัวอย่างนะคะ การประดิษฐ์ตุ๊กตาจากเมล็ดพืชต่างๆนะคะครูตองมีตัวอย่างมาถึงสองตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถใช้เมล็ดพืชที่มีอยู่ที่บ้านนะคะมาประดิษฐ์ตกแต่งตุ๊กตา พื้นเมืองของแอฟริกาใต้ได้เลยนะคะ อ่าเด็กๆคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเด็กๆคนไหนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ